กับเนชั่นระวังภัยวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเกิดเหตุคุณแม่ที่เรียกว่าไม่พร้อมนะครับเป็นวัยรุ่นแล้วก็ท้องก่อนวัยอันควรนะครับได้คลอดลูกออกมานะครับแล้วก็นำลูกนั้นใส่กระมังใส่ถุงดำนะครับไปทิ้งไว้ริมทางโคนต้นไม้นะครับเคราะห์ดีที่มีชาวบ้านมาพบเห็นนะครับจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลครับ นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นที่บริเวณใต้ต้นเฟื่องฟ้านะครับข้างที่จอดรถร้านกาแฟบริเวณหมู่ห้าตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าพบเด็กทารกแรกเกิดนะครับเพศชายหน้าตาน่าเอ็นดูเลยนะครับถูกทิ้งอยู่ในกระมังสีแดงนะครับสวมทับด้วยถุงขยะสีดำซ้อนกันมาถึงสองชั้นมีผ้าขนหนูสีแดงปิดทับเด็กทารกมาอีกหนึ่งชั้น หนูน้อยส่งเสียงร้องไห้ตลอดเวลาครับโดยที่ยังมีสายรกติดอยู่ที่สะดือหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับเข้าให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น นายภวัฒน์เกษมรัตน์นะครับลูกค้าที่มาดื่มกาแฟร้านนี้เป็นประจำบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถข้างร้านกาแฟนะครับแล้วก็เข้าไปนั่งดื่มกาแฟแต่พอเปิดประตูรถออกมาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากถุงดำที่วางอยู่ใต้ต้นไม้จึงเดินเข้าไปดูก็พบทารกตัวน้อยคนนี้นะครับโผล่ออกมานอกถุงครับ
อ๋อมาทานกาแฟร้านเนี่ยครับ
ครับลงจากรถรถจอดแล้วก็เห็นว่า
ใช่ครับพอดีมีพี่ผู้ชายครับมาจอดรถตรงเนี้ยครับแล้วคราวเนี้ยเขาจะลงไปก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง
อ่า อ๋อ
อ่า
ก็เลยลงมาดู
ใช่ครับ ก็เห็นเด็กห่อถุงดำอยู่
เจอ อ่า ใส่ในถุงเลยเหรอ
ครับใส่ในกระมังนะครับ แล้วก็ห่อถุงดำมา
อ๋อ
ขาโผล่มาข้างหนึ่ง
เหตุการณ์นี้นะครับคาดว่าแม่ของทารกน้อย คนนี้นะครับน่าจะเป็นหญิงสาวที่ไม่ตั้งใจจะให้มีลูกนะครับแล้วก็เกิดพลาดขึ้นมานะครับจนไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงจนกระทั่งคลอดออกมาก่อนแล้วก็นำมาทิ้งไว้ริมถนนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบตามโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับว่ามีหญิงคนไหนบ้างที่เพิ่งคลอดลูกออกมาแล้วก็ถ้าสืบสวนสอบสวนพบว่านะครับมีการคลอดลูกออกมาใหม่ๆนะครับก็จะนำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ แน่นอนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งชีวิตนะครับ ที่ต้องมาเจอปัญหาแบบนี้นะครับในสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ ไปต่อกันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเกิดเหตุโจรแสบเลยนะครับคืนเดียวเข้าไปขโมยของของชาวสวนนะครับสองรายซ้อนเลยนะครับงานนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีโจรเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็จะอยู่กันยากขึ้นนะครับ ไปกันที่จังหวัดปทุมธานีเลยนะครับ ที่นี่นะครับที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ก็เกิดเหตุแบบนี้ครับที่เกิดเหตุเป็นสวนกล้วยไม้ของคุณนพดลเนียมกสิพงศ์นะครับชาวตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับโจรแสบนะครับได้เข้ามาลักถอดมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้สำหรับวิทน้ำเข้าสวนไปหนึ่งตัวปั๊มน้ำอีกสองตัวปั๊มชักพร้อมมอเตอร์อีกหนึ่งชุดนะครับแม้ว่าปั๊มน้ำทุกตัวทางเจ้าของได้ใช้โซ่ล่ามไว้นะครับแต่โจรชั่วรายนี้ก็ได้ตัดโซ่ขโมยไปทั้งหมดนะครับแถมยังตัดสายไฟทองแดงที่ต่อเข้ากับปั๊มน้ำเอาไปด้วยครับ คืนเดียวกันนะครับห่างไปประมาณอีกห้าร้อยเมตรที่บ้านของคุณพี่จงกลพึ่งเทียนนะครับถูกโจรขโมยแท้งน้ำสแตนเลสขนาดความจุของแท้งก็ หนึ่งพัน ลิตรนะครับหายไปในพริบตาถามว่าคนร้ายนำไปอย่างไรนะครับฉลาดนะครับคุณพี่จงกลบอกว่าคนร้ายเปิดน้ำทิ้งก่อนแล้วก็ยกใส่รถกระบะที่เตรียมมาอย่างดีเลยนะครับ ผู้เสียหายสองคนนี้บอกว่าเวลาที่หายก็ช่วงกลางคืนก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุหายนะครับคืนฝนตกก็ตกหนักด้วยโจรแสบก็ไม่กลัวฝนนะครับจากนี้ไปต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างดีวันนี้ได้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สภ.ลาดหลุมแก้วตำรวจชุดสืบสวนก็ได้เข้ามาตรวจสอบแล้วและกำลังหาเบาะแส ล่าโจรชั่วรายนี้อยู่ครับ ที่ปทุมธานีว่าแสบแล้วนะครับไปต่อกันที่เพชรบุรีนะครับรายนี้ไปขโมยเรียกว่าเป็นก๊อกน้ำปิดเปิดที่นักเรียนก็ใช้กันเป็นส่วนรวมนะครับที่โรงเรียนในจังหวัดเพชรบุรีครับ นี่นะครับเหตุก็เกิดขึ้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับนักเรียนบอกว่าพวกเขานี่ไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่าก๊อกน้ำนี่หายหมดเลยนะครับสภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับเหลือแต่ท่อ พี วี ซี นะครับ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณห้องน้ำของโรงเรียนวัดอินทารามหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีก๊อกน้ำภายในห้องน้ำหญิงนะครับบริเวณอ่างล้างมือและก็อ่างปัสสาวะของผู้ชายนะครับซึ่งเป็นหัวก๊อกน้ำเหล็กและก็ทองเหลืองถูกขโมยลักถอดออกไปจากท่อน้ำครับรวมทั้งหมดสิบหกชิ้นด้วยกันรวมถึงหัวลูกลอยอีกหนึ่งชิ้นด้วยทำไปได้นะครับเดือดร้อนแล้วทีนี้เด็กนักเรียนจะใช้น้ำกันอย่างไรนะครับเมื่อไม่มีหัวก๊อกเปิดปิดครับ เด็กนักเรียนชั้นป .หก คนนี้บอกว่าเขาเห็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายหนึ่งคนนะครับรูปร่างผอมสูงขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีแดงนะครับมาจอดอยู่หน้าประตูทางเข้าด้านข้างของโรงเรียนและก็เดินหายไปทางด้านหลังของห้องน้ำชายนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเข้าห้องเรียนมาทราบอีกครั้งก็ตอนที่ครูวิ่งมาบอกผอ.นะครับว่าก๊อกน้ำถูกขโมยถอดหายไปแล้วครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีเข้าตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ติดยาในพื้นที่เข้ามาก่อเหตุขโมยถอดหัวก๊อกน้ำที่เป็นเหล็กและก็ทองเหลืองนำไปขายนะครับแล้วก็นำเงินไปเสพยาเสพติดตำรวจก็ได้ติดต่อไปยังร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่แล้วหากผู้ใดนะครับนำหัวก๊อกน้ำมาขายก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะครับ นั่นคือการรับซื้อของโจรครับ แม่ไม่น่าไปทำเลยนะครับก็เป็นส่วนรวมด้วยก๊อกน้ำแล้วก็หายอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะครับตอนนี้ตำรวจก็กำลังติดตามอยู่นะครับมากันที่คลิปเตือนภัยคลิปนี้นะครับพาคุณผู้ชมมานะครับไปดูนะครับคลิปนี้ก็เกิดขึ้นที่บริเวณถนนแห่งหนึ่งเลยนะครับที่ในกรุงเทพนะครับแต่สาเหตุนั้นไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เกิดอย่างนี้ครับคือมีคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งนะครับไม่รู้เขาไปอารมณ์เสียหรือว่าไปทะเลาะกันเรื่องอะไรมานะครับก็เอาที่ปัดน้ำฝนนั้นหวดไปที่กระจกรถอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนครับ นี่แหละครับ ตามภาพที่เห็นผู้ชายคนขับรถแท็กซี่คนนี้นะครับไม่รู้ไปโมโหเรื่องอะไรมานะครับแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็คว้าเอาที่ปัดน้ำฝนของรถยนต์คันหนึ่งนะครับฟาดไปที่กระจกอย่างแรงเลยนะครับทำให้กระจกฝั่งคนขับรถนะครับเสียหายคนขับรถแท็กซี่ก็ได้ตะโกนโวยวายด้วยนะครับเจ้าของรถยนต์ก็ไปจอดขวางหน้าเพื่อเคลียร์กันนะครับก่อนที่คนขับรถแท็กซี่ใจร้อนคนนี้จะเดินกลับไปที่รถของตัวเองนะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการแสดงความคิดเห็นว่าแท็กซี่ใจร้อนคนนี้นะครับทำไปเกินเหตุนะครับและก็ไม่น่าทำลายข้าวของของคนอื่นเช่นนี้ซึ่งหากเกิดปัญหาเกี่ยวกับการเฉี่ยวชนหรือว่าขับปาดหน้าคนขับรถแท็กซี่ใจร้อนคนนี้ก็น่าจะไปแจ้งความนะครับหรือว่าเรียกประกันมากกว่าจะมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ครับ
จัดหนักเลย
แน่นอนครับคลิปนี้นะครับเราจะเห็นว่าเห็นทะเบียนรถแท็กซี่นี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแหมมีแท็กซี่แบบนี้ในประเทศไทยหลายๆคันก็คงแย่เหมือนกันนะครับฝากเตือนภัยไปถึงผู้ที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับก็ช่วยแจ้งกันด้วยนะครับเพราะว่ามีการทำลายข้าวของด้วยนะครับช่วงนี้กลับไปที่ห้องข่าวครับ